สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ ผมเซฟต๊ะ Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้อง กินปิ้งตับเลยครับผม เขาขายอยู่ข้างทางครับ มาแต่ใส่ปลาไหลครับผม เนี่ย ปิ้งตับ โอ้ แต่แซ่บครับพี่น้อง มามาครับ แซ่บๆนำกันนะครับ บรรยากาศทุ่งนาครับ ทุ่งนา แวะกินข้าวกันจักหน่อยครับ ชอบข้าวเหนียวเลยครับ ใส่บั้งลั่นไป 10 ลังครับพี่น้องมื้อนี้ แต่เช้าๆ ค่อยมื้ออื่นเช้าผมจั่งสิไปยามครับ ก็อย่าว่ากันนะครับ ที่แต่งกายบ่สุภาพมากินข้าวสู่พี่น้องเบิ่ง ขออภัยนำเด้อครับผม น้ำก็บ่ทันได้อาบดอก บ่ฮู้ว่าสิหมานบ่พี่น้อง เอาครับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับ พาซื้อปิ้งตับมาฝากพี่ฝากน้องยามเช้าๆ ตื่นเช้าๆครับผม มื้อนี้ก็สวัสดีครับ